เนี่ยค่ะ ก็เอาใส่ลงไปทำความสะอาดโบกก่อนนะคะ ทำความสะอาดตรงนี้ให้มันเอี่ยมๆก่อนนะคะ แล้วก็ ค่อยเอาอันใหม่ใส่นะจ๊ะ เนี่ยค่ะ ก็ใส่เข้าไป แบบนี้นะจ๊ะ เปลี่ยนมอเตอร์สิบแปดนิ้วนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ ก็ใส่ลงไป ก็เอาเดิมมันใส่ลงไป อันนี้ก็ทำความสะอาดก่อนนะจ๊ะ นี่ช่างใหญ่เช็ดเรียบร้อยหมดแล้ว ช่างใหญ่ทำความสะอาดเรียบร้อยหมดแล้วนะ ก็ใส่ลงไปแบบนี้นะ กดๆมาลงไปนะจ๊ะ ก็ระวังมือด้วยนะจ๊ะทุกคน ระวังมือด้วยนะจ๊ะ ใส่ลงไปนะจ๊ะ กดๆมาลงไป เอา ไขควงเทสไฟหรือว่าอะไรก็ได้ กดๆค่อยๆแยงๆมันลงไปนะจ๊ะ อันนี้ก็กดลงไปเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ขั้นต่อไปก็
โอเค ใส่ฝาครอบ
ใส่ฝาครอบ
อืม
ใส่ฝาครอบ
ฝาครอบ อืม เดี๋ยวค่อยมาดูกัน
อ่าก็ใส่ฝาครอบก็กดๆมันลงไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็กดๆมันลงไปแบบนี้นะจ๊ะทุกคน เนี่ยค่ะ การเปลี่ยนบูชมันก็อย่าไปคิดว่ามันยากนะคะ มันอยู่ที่ฝีมือเรานะคะ มันอยู่ที่ความมั่นใจของเรานะคะ ถ้าไม่เปลี่ยนก็ไม่ได้นะคะ คือเปลี่ยนบูชมันต้องเปลี่ยนนะคะ เพราะว่ามันสกปรกมากเลย เนี่ยค่ะ ของเก่ามันเป็นแบบนี้ มันใช้งานไม่ได้นะจ๊ะนี่ทุกคน เนี่ย เปลี่ยนมอเตอร์ทุกครั้งมันก็ต้องเปลี่ยนบูชออกนะจ๊ะ
เนาะไม่ใช่
อ่าเสร็จแล้วนะคะ หนึ่งข้างนะคะ เรียบร้อยแล้ว แน่นปัก แน่นปัก แน่นปักนะคะ ทุกคน อ่า ต่อไปก็เป็นข้างที่สอง นี่ช่างใหญ่ก็
เออไกลๆงั้นเนี่ยจะได้เห็นรูปหน้าตาด้วย
อ๋อ ได้เห็นหน้าตาช่างใหญ่ใช่ไหม
ไม่ต้องไปมาจอบ
นี่ช่างใหญ่ก็จะเปลี่ยนแกนนะจ๊ะทุกคน แกนมันสึกเนาะ มันไม่สามารถไต่เข้าไปได้เนาะ สิบแปดนิ้ว นี่ค่ะ แกนมันสึกนะจ๊ะ อันนี้ก็ช่างใหญ่เรียบร้อยแล้ว ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว นี่ ตอกแกน เขียงทำมาหากิน เขียงทำมาหากิน อืม อ่ะ ตอก ตอก อ่า วัดระยะ อ่า วัดระยะ อ่า วัดระยะ เรียบร้อย อ่า วัดระยะในการตอกแกนนะจ๊ะทุกคน นั่น อ่า เห็นไหม เขียงทำมาหากิน อันนี้ทำความสะอาดหมดแล้ว นั่น ก็เสร็จแล้วนะคะ ช่างใหญ่เปลี่ยนแกนเรียบร้อยแล้วนะคะ เปลี่ยนแกนเรียบร้อยแล้ว อันนี้ค่ะไม่ต้องห่วงนะคะ การเปลี่ยนมอเตอร์ทุกครั้งต้องเปลี่ยนบูช เปลี่ยนแกน เปลี่ยนทุกอย่างนะคะ เนี่ยแกนมันสึก อย่าบอกว่ามันหมุนอยู่
มันลื่นอยู่
มันลื่นอยู่ไม่ได้นะคะเพราะว่า
รวมนิดนิดเดียว
มอเตอร์ใหม่ทุกครั้งต้องเปลี่ยนออกนะคะ ทุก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 มอเตอร์ค่ะ เดี๋ยวจะมาบอกว่าเอ่อใช้ได้สองวันมันค้างฮืดฮืดฮาดฮาดไม่ใช่นะคะ ลูกค้าไม่ใช่นะจ๊ะทุกคน มันบูทมันติดนะคะ ที่มันค้างอืดอาดอาดนะจ๊ะทุกคนเนี่ยค่ะ ก็คือถ้าส่งมาให้ช่างใหญ่ทั้งหัวแบบนี้ช่างใหญ่เปลี่ยนหมดนะจ๊ะ อันเนี้ยค่ะ แกนสึกไม่สึกไม่รู้ แต่มาถึงช่างใหญ่เปลี่ยนให้หมดมอเตอร์แกนบูทผ้าสักหลาดซีช่างใหญ่เปลี่ยนเรียบหมดนะจ๊ะทุกคน